สวัสดีค่ะ โอ้โห มันไม่ได้ยินเราหรอกย่า
ไปไหนกันมา
เอ้ากลับบ้านที่เห็นรถใครแวะเข้ามาก็เลยมาดู
สวัสดีค่ะ ช่องย่าที่กกอก
ว้ามาแล้วเสือมาแล้ว
เห็นรถ ไม่ ว่าเห็นรถมาแล้วก็เลยพากัน
ฮะ
เอาไปไปไปใครมาใครมา
ใครมาดูสิไม่คิดว่าเป็นเสือนะ
เออไม่ได้คิดว่าเสือนะนี่
บอกกับไปย่าเราเดินกลับไปดู
อืม
ปังปังเลย
มันเรารู้เลย
แล้วทำไมไม่บอกว่าเหลืออีก10 นาทีจะมาถึง
ไอ้ปุ๊มันออกไปเมื่อกี้ มันก็รออยู่นะพี่เสือจะมาถึงตอนไหนตอนไหนไอ้ปุ๊
ใคร อะไร
ไปเมื่อกี้นี่แหละ
โอ้โหเสีย
อ้าวอยู่ในรถนี่หว่าลืม
งแหบ
มีอะไรบ้าง
ดีได้ย้อนกลับมาดู
สารพัดหลายอย่างเลย
เออ
ฮะ
สารพัดหลาย
เต็มรถ
ไปไป
อย่างเลย
เลย
สารพัดหลายอย่างเขา
ไปเข้าไปดูสารพัดหลายอย่าง
เอาตรงนี้เลยเข้าไปในดีกว่า
มีอะไรบ้าง
ยกไหวหรือเปล่า
มายกไหวเลยเพิ่งเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อรู้แล้ว เมื่อกี้เห็นรถขาวๆเดินวิ่งออกไป
นั่นแหละ
ใช่นั่นแหละรถน้องกู้เจ้าน่ะ
อ๋อ
ค่อยก็เอ้า
มันก็รออยู่นะพี่เสือ
ไม่ได้มีรถใครแวะเข้ามาไปดูไหมทีแรกจะเอาทุกอย่าง
แล้วไปไหนกันมา
ไปตลาดบ้านม่วง
ขึ้นไปนี่เราไปตลาดบ้านม่วง
ออกไปตลาดบ้านม่วง
อืม
อ๋อ
มีอะไรจ๊ะ
แล้วก็โทรมาหาป้าแตนในไลฟ์สดว่าไม่มีปลาดุกย่าง
อ่า
เขาตอนนั้นน่ะเสืออยู่ตลาดไนท์วานอนพอดีเสือก็เลยซื้อปลาดุกย่างให้ป้าสองตัวตะเกียบ
อ๋อ
เหรอเอาไปป้าแล้วเออ
ให้แล้ว
ว่าไม่มีปลาดุกย่าง
เออนั่นแหละเสือนั่งดูไลฟ์ก็ขับรถมาก็ดูไลฟ์สดป้าแตนไง
อ๋อโอ
เรือนี่ข้าวสารเหรอ้ มาช่วยยกให้เลย
ป้าพี่
ไม่ไหว
ฮะ
น้อง
ไม่ไหวเหรอ
ไหวไม่ไหวหรอกโอ้โห
เสือมาแล้ว
เออไม่ใช่พลังมา โอ้
อะไรข้าวโอ้ข้าวหอมมะลิบอก
เอาไหวอยู่มาไหวอยู่ปล่อยปล่อย
โอ้ เจ๊อะไรนะบอกว่าเสือ ไม่สวยเนาะ
แล้วก็ FC บอกว่าเห็นย่าชิ อยากกินน้อยนา
แมน
เห็นกินน้อยนาดำๆเบี้ยวๆ
ใช่ อยากกินก็รอเสือเอ้ยเมื่อไหร่จะมาเดินหนาเมื่อไหร่จะมา
หมดแล้วหมดยัง
เมื่อไหร่จะมาเสือเอ้ยอยู่แหละ
หมดยัง
ยัง
ฮะ
ยังยังยังมา
บอกแล้วว่าเต็มรถ
ป้าพี่น้อง
อันนี้ลังเนี้ยสุกอย่างเดียว
โอ้โห
ถูกอย่างเดียวบ่
เฉพาะลังเนี้ยสุกทั้งหมด
อาญาเรากินอิ่มก่อนขึ้นบ้าน
โอ้
มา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 
อยู่หรือยัง
ยัง
ฮะยังไม่หมดเลย
อะไรอีก
อันนี้กะละแมป้าแตน
โอ้
อันนี้ยายสมรฝากมา
โหก็ไม่แบบวันนั้นน่ะเหร้อ
บ่ โอ
อันเนี้ย
โอ้
เขาเพิ่งทำเสร็จตอนเช้าแล้วแกก็ไปซื้อมาเลย
โอ้อันนี้มะโครพู
อันนี้มะนาว
มะนาวอีกป้าพี่น้อง ดูดูดูเยอะมาก ขนมาทางสุรินทร์
นี่แค่กิโลนะเสือ
กิโลนะเสือนี่นะมีของใครบ้างเสือ
อันไหน
เนี่ย
อันนี้แหละ
น้อยนาเหรอ
เออ
ใช่
ก็ของที่นี่หมดเลย
โอ
ไม่ใช่อ่ะ
้
แล้วก็แบ่งไปให้ ปู่ของยาพาด้วยโอ้
อ๋อ
ผู้ใหญ่ใจดีสามท่านลืมชื่อแล้ว
คนในไลน์ค่อยในโทรศัพท์ค่อยเดี๋ยวค่อยมาอ่านให้ดูก่อน
แต่ช่วงชัชวาล
คุณชัชวาน
แล้วก็บวบ
วัวซื้อมาหรือเด็ดมาจากบ้าน
แล้วไปเอาน้อยนาจากไหนมากิน
โอ
ซื้อสิ้คะตั้งข้างทาง
ยจะซื้อข้างทาง ดำดำ
ซื้อข้างทางสิ เออ
ข้างทาง
นี่ฮะ บ้า ไอ้นี่สุกทั้งรัง ไอ้นี่ก็
ใกล้สุก
ใกล้สุกโอ้ไอ้นี่ก็ใกล้สุกไอ้นี่ก็ใกล้สุก
คนนี้แหละที่บอกว่า
ถ้าข้างล่างมันก็จะเป็นแบบหาม
ไอ้นี่
นี่
แก่ๆ
โอ
มันจะทย้อยสุก
คนนี้แหละบอกว่า
เออ
เออเจนี้นี่แหละเจนี้
สั่งให้ 15 กิโลแค่ได้ 5 กิโลน้องเสือบอกว่า
นี่นะฮะ ว้า
มันไม่มี
ได้5 โล
ทั้งหมดกิโลเนี่ย
ทั้งหมด
ทั้งหมดก็ลังละ5 โลก็เป็น50 15 20
20 โล
20 โลส่วนอันนี้คือ
ย่าได้20 โลจริงเหรอ
อันนี้แถม
แถมปะ
อันนี้แถมมา
มาย่าเรามากิน
มากินลูกแถมนี่แหละ
เรามากิน เรามากินตาสวดกันเร็ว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 
เราจะมากินตาสวนลูกแถมนี่แหละ
เออเอากล้องมาทางนี้
กินตาส่วนคือทำตายังไง
เหมือนเสือ
เดี๋ยวดับรถก่อนลืมดับรถ
เราได้กินก่อนเขา
เพราะว่าเรารอเสือ
เออ
เสียใจด้วยนะคะน้องปู พี่เสือเจ้าไม่โทรหาเจ้าเอง
เออ
อื
เป็นไง
ม
แซ่บ จะเข้าบ้านอยู่แล้ว
มันหวานจริงๆนะ
แบ่งก็ ทำตาสวดสิ
เดี๋ยวสิโห
อย่าชี้ทำตา
ย่าไม่สวนแล้วย่ากินเอากินเอา
ไม่กินข้าวเย็นเลยวันนี้ รอกินสิ่งนี้อย่างเดียว
อ้าว อือหือ
ก็นั่งฟังไลฟ์สดป้ามาแล้วก็ขับรถมา
อืม
จังหวะดีมากเลยนะพอกำลังจะถึงวานอน
อืม
ย่าโทรเข้าไปในไลฟ์สด ปลาดุกย่างไม่มี คอยบอกโอ้พอดีเลยเดี๋ยวจอดตลาดไนท์
อืม
ตลาดไนท์วานอน
ป้า
ก็ได้ปลาดุกย่างพอดี
ปลาดูย่างก็ไม่ได้ซุปหน่อไม้ก็ไม่ได้ เออไม่เป็นเพอค่อยละกินไข่ต้ม อืม
นี่ลูกไซส์นี้จะบอกว่าอร่อยปอกออกมาแล้วก็ยัดเข้าไปให้เต็มตาสวดเลย
เดี๋ยว
อืม อืม
เป็นไงสะใจไหม
คิดว่ายายสมอนมาด้วย
<laughs>
โทรให้ปุ๊กลับมาเลยเนี่ย
เขาไปหาเสือเขาก็ได้คลิปปังนะยายสมอนน่ะจากที่มีแต่คลิปหลักสิบหลักสิบน่ะ
เหรอ อืม
ไปหาเสือก็วันที่ไปเก็บเลยนาก็ปังวันนี้ก็เลยมาอีก
อื
อืม
ม
ก็นั่นแหละก็เลยเอาไอ้กะละแมมาฝากป้านี่แหละ
อืม
อ๋อ
แล้วก็ฝากขอโทษคุณผู้ชม FC หลายท่านมากเลยที่ไม่ได้ส่งน้อยหนาให้เนาะเพราะว่า
อืม ไม่อะไรไม่หมด
มัน ไม่มีเวลาจริงๆนะมันไม่ทันจริงๆอันนี้คือแบบนี่ก็รีบเต็มที่แล้วเนาะนะครับ
อ๋อ
ก็อีกประมาณสัก10ท่านนะที่ไม่ได้ส่งให้นะครับ แล้วก็
รีบมาใช่ไหม
ใช่เพราะเราไป10วันแล้วไง
อืม
ซื้อไป10วันวันนี้แล้วเนี่ยวันที่เดินทางกลับเนี่ยคือ10วันแล้ว
อ๋อ
แล้วแม่ก็ ไปหาหมอเสร็จเรียบร้อย
เป็นยังไงบ้าง
ก็ไม่มีอะไรผลข้างเคียงอะไรก็ เป็นการไปตรวจเช็คหลังจากผ่าตัดแล้วหนึ่งปีอ่ะ
อ๋
เนี่ย
เพราะตอนนั้นตอนผ่าตัดมะเร็งเต้านมข้างขวาเนี่ย
อ
เดือนสิงหาปีที่แล้ว
อืม อืม
สองลูกแล้ว
ทำได้ตัวแล้ว ทำ
<laughs>
อ้าว อืม สองลูกแล้ว
อืมอร่อยมากนะเสือ
อยากทิ้งเม็ดนะ
เดี๋ยวไม่ทิ้ง
ไม่
จะ
เดี๋ยวเราไป
คืน
ไปวาง
วานให้เต็มเลย
ใช่อาจจะเห็นเสือ
เสือบอกว่าทิ้งไม่ได้คืนเม็ด
น้อยนามาจากเมืองสุรินทร์ ถ้าใครได้กินก็
ใครได้
ว่ายังไง
ใครก็ต้องอยากกิน
สุรินทร์
น้อยนาเสือเมืองสุรินทร์
เมือง น้อยนาเสือเมืองสุรินทร์ ถ้าใครแล้วก็กินแล้วก็ติดใจ พูดยังไงนะเอ็มมินน้อย
คิดถึงน้อยนะ
คาราเมล
ร้องเพลงอ่ะ
อืม
ตอนนั้นเขาร้องเพลงเยลลี่ฮะ
เรากินข้าวหรือยังเนี่ย
คือมันเคยเลี้ยงแต่บ้านเธอไม่เคยกินเลย
เออดีแล้ว
อืม
น้องสาวก็ทำกับข้าวแต่ละมื้อน่ะโอ้โหน่ากินมากเลย
อืม
อืม
วันนี้กุ้งย่างวันนี้บึกย่างวันนี้
อืม
ขาหมู
อืม
น้ำตกหมู
อ๋อ
หมูมะนาว
อืม
อืม
กุ้งแช่น้ำปลา
อืม
อืม
คือเขาหนักเย็นไงคู่นั้นอ่ะทั้งไอ้น้องสาวกับน้องเขยอ่ะ
อืม
เขาหนักมือเย็น
อืม
เรื่องข้าวเหนียวไหม
ใช่เลย
อืม
ข้าวเย็นข้าวเหนียวข้าวอันนี้มีไหมข้าวเย็นมีไหม
ข้าวเย็นเลย ข้าวเจ้าอ่ะ
ข้าวยัง ไม่ที่เรานึ่งเมื่อเช้านี่นะมัน
ไม่ได้เปิดดูเลยเลย มีแต่มืดกิน
มีคนกินไหม
มีแต่มืดกิน
บางทีมันก็หลงอยู่ในกล่องพวกนี้ด้วยนะ
มันสุกนะบ่เสือ
ลูกสุกอะแต่ว่าส่วนใหญ่เสือจะแยกออกมา
อืม
ขอได้ที่พุงแตก
นี่นะฮะ
อืม
ก็คือเวลาเราขนมาเองเนี่ยมันจะสวยไง แต่เพราะบางที FC บอกว่าพอไปถึงบ้านเขามันเละ นะฮะเพราะมันเดินทางแล้วก็โยนเอาโยนเอาแต่ละจุดแต่ละจุดกว่าจะไปถึงบ้าน
อืม
FC เนี่ยก็โยนประมาณ80 รอบอ่ะ
แต่สวยจริงๆเสือ
นี่นะฮะคุณผู้ชมเนี่ยนะถ้าเราขนมาเองมันก็จะสวยแบบนี้เลยนะฮะแล้วที่สำคัญคือปลอดสารไม่มีการใช้ยาฆ่าแมลงนะฮะ
หวานด้วย FC อืม
หวานธรรมชาติเลยนะฮะ
ไม่แน่ชาวบ้านใช่ไหม ฮะ ไม่อยากชาวบ้านเลย
มาสวนเสือพาไปเลย
ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมคลิปนี้อย่าลืมติดตามให้กำลังใจ
ค่ะ
อันนี้เลขจอหายดับ
ฮะ จริงเหรอ
จอมันดำ ผมมีตัวเลขวิ่งแต่จอมันดำไง
ก็แตะมันก็ออกแล้ว
เร็ว ทำตาสวดทำตาสวดอีกรอบนึง
ป้าอิ่มแท้เสือ อิ่มมากเลย
โอ้
แต่อยากกินมากเลย
กินไป
นี่ก็จะเป็น
เพราะว่ารอวันนี้นาน
กินไปเถอะ
ถั่วพูอันนี้ก็แม่ปลูกเองนะฮะ
เหรอ
มะนาวก็แม่ปลูกเองนะฮะ
โอ้
บวบนี่ก็น้าปลูกนะฮะ
ขยัน อืม ขยันเนาะ
เก็บขายทุกวัน แต่มีเงินเข้ากระเป๋าทุกวันแม่
อืม เรานั่นแหละขยันมาก อืมอร่อยอร่อย
เราไม่ไหวยังไหวนะใจอิน เดี๋ยว มี FC อ่ะ เขาบอกว่าอยากได้เม็ดมะละกอเสือไม่ดี เขาบอกว่าเสือก็เปิดเสือก็ตากไปอยู่แต่
ตากไว้ในบ้าน
ตากไปในบ้านอยู่
มันจะออก
<laughs>
มันจะออกมา